สองราศีรายรับดีน่าพอใจที่เคยลงทุนไว้ในอดีตจะเริ่มส่งผลดี คือราศีไหนใช่คุณหรือเปล่าไปเช็คดวงการเงินกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีกุมการเงินสิ่งที่เคยลงทุนไว้ในอดีตเริ่มส่งผลดีกลับมาให้เห็นบ้างแล้ว ราศีตุลการเงินรายจ่ายหมดไปกับของที่อยากได้มานาน ส่วนรายรับถือว่าน่าพอใจ เช็คดวงการเงินทั้ง 12 ราศีได้ที่ Facebook เด็ดดวง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน ดูดวงแม่นต้องดวงเด็ดเด็ดดวง
เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง 10 คำถามเพียง 199 บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร 080-997-9665 080-997-9665